ว่าเป็นแบบคนพระเอกเบี้ยวกอง
อ่า
บ่อย
ไม่ได้เบี้ยวครับจริงๆไปสายแค่อ่าอ่าไม่ถึงชั่วโมงครับแล้วก็ในกองเนี่ยเขาจะพี่เคลลี่แล้วก็คนในกองจะพูดเล่นว่าแบบมาสายเขาจะแบบพูดเล่นแซวกันอะไรเงี้ยฮะไม่รู้ว่าไปได้ยินเข้าหูอ่าคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยฮะเลยมีข่าวหลุดออกไปอย่างนั้นนะครับ
สายบ่อยไหมครับ
ไม่ไม่บ่อยครับแต่
นับเป็นครั้งได้ไหม
เป็นครั้งอ่า บางครั้งเนี่ยถ้าถ่ายถ่ายดึกๆเนี่ยก็จะไปกองสายบ้างแต่ว่า มันก็เป็นส่วนผิดของผมนะฮะที่ไปสายแต่ว่าไม่ได้สายสายจนขาดกองหรือว่าสายเกินไปก็จะขาสายประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะ
มีโดนผู้ใหญ่ดุบ้างไหมคะ
มีมีครับมี ก็ยอมรับผิดว่าเราไปสายเพราะเราเป็นนักแสดงเนี่ยควรจะตรงต่อเวลาแล้วก็มีส่วนผิดในส่วนหนึ่งครับแต่ว่ามีมีทั้งผู้ใหญ่เข้ามาเตือนเตือนว่าควรจะมาสายอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่เคลลี่โทรมาให้กำลังใจบอกเฮ้ยอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเราพูดกันเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
มันกระทบกระเทือนกับกองอะไรอย่างงี้
กระทบกับเอ่อ
คนในกองอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาถ่ายละครจะมีคนมาเข้าฉากเยอะหรือว่ามีคนในกองรอ
อ๋อครับก็ คือ ถ้าถ้าถ้าไปสายเนี่ยเขาก็เอาซีนอื่นมาถ่ายก่อนนะฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าก็มีส่วนส่วนผิดที่บางทีก็ต้องรอแล้วก็เปลี่ยน breakdown ให้ เอ่อซีนอื่นขึ้นมาถ่ายแทนไงครับ
จริงๆมันเป็นมันเป็นประจำไหมบอสหรือว่ามันแค่ไม่กี่ครั้ง
ไม่ไม่เป็นประจำครับ
สำหรับเราสาเหตุเพราะอะไรคะพักผ่อนน้อยหรือว่ายัง
ก็ ก็ ใช่ครับเพราะว่าช่วงก่อนถ่ายสองเรื่องครับมันก็เลยเหมือนเหมือนสะสมมันก็เลยเหมือนอื้อๆมึนๆเงี้ยใช่
นักแสดงในกองก็จะไม่พอใจด้วยอะไรยังไง
ครับ มา ไม่นะครับส่วนมากก็เหมือนที่ที่กองก็จะสนิทกันมากนะฮะก็มีแซวกันเล่นอาจจะเป็นเพราะว่าสนิทกันมากก็แหละแซวกันไปแซวกันมาเข้าหูคนอื่น <laughs> ใช่ฮะ
ปรับตัวอะไรไหมคะตอนนี้
ฮะอะไรนะครับ
ปรับพยายามปรับตัวไหม
ปรับตัวต้องปรับอยู่แล้วครับเพราะว่า
นี่คือเรื่องสำคัญเลย
ใช่ครับเพราะว่าผมก็ยอมรับว่าผมก็มีส่วนผิดเพราะว่านักแสดงสำคัญที่สุดคือเวลาก็ต้องปรับอาจจะ อ่าตื่นเร็วขึ้นกว่าเดิมนอนนอนพักผ่อน
ให้เร็ว
ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็เหลือเหลือพายพยากรณ์ฝากเลยฮะ <laughs> ตอนนี้ถ่ายพายพยากรณ์เรื่องเดียวครับตอนนี้ก็ไม่มีฮะไม่มีสายครับ
และเรื่องที่เป็นกับเป็นข่าวนี่คือเรื่องอะไรคะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ถ่ายกับพี่เคลลี่นี่คือเรื่องอะไร
ถ่ายกับอ่าเป็นคู่หูคู่เฮียนครับแต่ว่านั้นเพิ่งจบไปผมว่าไม่
น่าจะใช่
ไม่น่าจะใช่คงแบบไปเข้าหูคนอื่นผมว่านะใช่ฮะ
ตอนนี้ไม่มีไปสอนไปสายแล้ว
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
อย่างนี้เลยมันเลยเป็นสาเหตุที่แบบผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มหรือเปล่า
เอ่อ ผมผมยอมรับว่าว่าผมผมผิดว่าที่มาสายแต่ว่าผมไม่ได้มาสายทุกครั้งหรือว่ามาสายจนทำให้กองเขาไม่ได้ถ่ายเลยทั้งวันไงฮะใช่
ทีนี้หลายคนเลยมองว่าแบบเหมือนเราเป็นคนที่อะไร พยายามดันแต่ว่าแบบไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นเลย
อ๋อ ไม่ครับผมว่า มันร้อนฮะไม่ได้ <laughs> ผมว่ามันมันเป็นหน้าที่และมันเป็นงานของผมมากกว่าผมอ่าเขาให้โอกาสมาแล้วเราควรจะทำหน้าที่แล้วก็โอกาสของผมให้ดีก่อนดีกว่า มากกว่าจะไปคิดว่าดันแล้วไม่ดังหรือว่าอะไรเงี้ยฮะครับ ไม่ครับผมมีความสุขกับการทำงานฮะ
บอสครับมันก็เลยมีกระแสบางกระแสบอกว่าเราแบบเป็นคนแบบเป็นเด็กไม่ค่อยมีสัมมาคารวะข้ามหัวผู้ใหญ่อะ
<laughs> อืม <laughs> ไม่มีครับ
ในกองมีบ้างไหมครับ
ไม่มีครับผมผมถูกสอนมาในสังคมที่ว่า เรียกว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะผม
อ่า
เจอผู้ใหญ่บางทีผมก็ต้องก้มหัวข้ามผ่านด้วยซ้ำเนี่ยครับอ่า
สูงไปนิดหนึ่งโอเค
เจอโอเคฮะ บางทีผมต้องแบบ เคารพผู้ใหญ่ด้วยซ้ำเพราะว่าผมถูกสอนมาแบบนี้ครับ
อาจจะเป็น moment เข้าใจผิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่าใช่ครับผมว่าการสนทนาหรือการสื่อสารมันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
แต่ยืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่เราแน่ๆเนาะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ <laughs>